สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์ม ควายงามเมืองเลย เช่นเคยครับถ้ามีตลาดนัดก็เปิดราคาควายถ่ายทำนะครับที่ตลาดนัดถ้าไม่มีก็เปิดราคาควายให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ต้องการขายควายอยากขายควายนะครับ ใครที่มีควายอยู่แล้วอยากขายไม่รู้จะขายยังไงนะโทรประสานรองเดี่ยวมาได้นะครับรองเดี่ยวไปถ่ายให้ฟรีถ้าไม่ไกลนะถ้าไม่ไกลมากรองเดี่ยวก็ถ่ายให้ฟรีนะครับไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายหรือว่ามีการลอกเอ่อ เรียกรับเงินในการถ่ายแม้แต่บาทเดียวสลึงเดียวนะครับรองเดี่ยวถ่ายให้ฟรี เป็นการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับที่เลี้ยงควายนะครับเอา วันนี้รองเดี่ยวมีของดี เรียกว่าของดี สุดๆตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ในฟาร์มของรองเดี่ยว เหตุผลที่เอามาเปิดเพราะว่าในบางครั้งนะท่านผู้ชมบางครั้งเราก็มีความจำเป็นที่จะต้องได้ใช้เงินใช้ทองในการ ดำรงชีวิตนะไม่ว่าจะใช้จ่ายอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งรองเดี่ยวก็ก็มี ความจำเป็นเหมือนกับพ่อแม่พี่น้องนะครับในบางครั้งในบางบางเวลา บางช่วงจังหวะของชีวิตนะครับเป็นธรรมดาท่านผู้ชม เรื่องจริงเราต้องยอมรับกันนะเอา ก็จำใจเอามาเปิดแหละวันนี้นะครับ คิดว่าตัวนี้เป็นควายสายต่างที่เชื่องที่สุดเท่าที่เคยพบเคยเห็นมาเคยเจอมานะ ลองเดี๋ยวก็เอาสายต่างเข้ามาหลายตัวอยู่นะครับประมาณ สี่ห้า ตัวนั่นแหละ นะ แต่ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เชื่องที่สุดเอ้ามาดูครับ ตัวนี้เป็นควายตัวเมียนะครับอายุสี่ปีกว่านะสี่ปีกว่าเขาเคยมีลูกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับเคยมีลูกมาแล้วหนึ่งตัว อ่าเป็นตัวเมียนะลูกของเขานะข้อมูลก็คือเป็นตัวเมียขายไปในราคาหนึ่งแสนกับสามหมื่นบาท แสนสามครับลูกเขา เอาส่วนตัวเขาเองที่อยู่ที่คอกรองเดี่ยวรองเดี่ยวได้ซื้อมาจากพ่อหวานกับแม่นานะซื้อมาตอนนั้นในราคาแสนสองนะครับชาวตลาดจะรู้กันดีนะครับรองเดี่ยวซื้อควายในราคาแสนนะครับแสนอัพแสนสองนะซื้อมาตัวนี้นะเอามาเลี้ยงไว้นานแล้วแหละนะครับก็ดูแลอย่างดีนะครับดูแลอย่างดีก็เคยเอาผสมอยู่ครั้งหนึ่งแต่ไม่ติดก็เลยแก้ปัญหาโดยการเอามาผสมตัวนะครับนะตอนนี้ก็กำลังทำเนื้อทำตัวจะเอามาผสมกับพ่อพันธุ์ในคอกนะครับแต่ว่ามีความจำเป็นนะที่จะต้องได้ใช้ใช้เงินนะก็เอามาเปิดราคา ความสูง ความสูงของจับฟาราบัตนะครับแม่หงฟ้าเขาชื่อหงฟ้าลองเดี๋ยวตั้งให้ว่าหงฟ้า ความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกบวกลบนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบหกบวกลบ ประกันหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกนะท่านผู้ชมประกันไว้เลยหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกวัดดีๆก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดแหละนะครับแต่ลองเดี๋ยวประกันไว้ให้เฉยๆว่าหนึ่งร้อยสี่สิบหกบวกลบ ถ้ามันสูงกว่านั้นก็เป็นกำไรของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ซื้อไปนะครับ อ่าน่าซื้อน่าเก็บนะครับเพราะว่าราคาลองเดี๋ยวซื้อมาสมัยนั้นแสนสอง อ่าลองอ่าวันนี้ลองเดี๋ยวเอามาเปิดไม่ถึงแสนนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมลองฟังดูนะ เปิดไว้ในราคา แปดหมื่นกับห้าพัน บาท รวมส่ง แปดหมื่นกับห้าพัน บาทรวมส่งครับผม เป็นจับฟาราบัต สูง หนึ่งร้อยสี่สิบหกบวกลบ เคยมีลูกมาแล้วหนึ่งตัวขายไปในราคา หนึ่งแสนกับสามหมื่น บาท สถานะตอนนี้ก็คือท้องว่างกำลังเป็นสัตว์นะครับสามารถเอาไปผสมได้เลยนะ สอง สาม สี่วันเนี้ยนะเอาไปผสมได้เลยหรือจะรอเป็นสัตว์อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ กำลังเป็นสัตว์ อ่าคนที่เล่นสายพัฒนาควรเอาอ่าสายต่างไปเพราะว่าโครงสร้างเขาจะใหญ่สูงยาวแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของน้ำนม น้ำนมเขาจะดีมากนะครับน้ำนมดีมากเลยนะ จับฟาราบัตมูล่าอะไรพวกนี้สายต่างน้ำนมจะดีให้ลูกมาจะใหญ่กว่าควายไทยนะครับ พัฒนา ให้ใหญ่ ให้โครงสร้างยักษ์ใหญ่นะครับ อย่างท่านผู้ชมเอาไปอาจจะอยากได้ควายราคาพ่อพันธุ์สิบแปดล้านก็ใส่โก้เมืองเพชร นะอยากได้ควายลูกควายที่มีพ่อพันธุ์ราคาเก้าล้านก็ใส่เพชรภูแพง อยากได้สูงสูงยาวๆก็เอาไปใส่ช้างอุดร อยากได้หนาๆตันๆก็เอาไปใส่เบิ้มพันล้านนะครับเนี่ย อยากได้สายเผือกแบบแข้งขาใหญ่ก็เอาไปใส่ เจ้าขาใหญ่ไข่มุกขาวนะครับสามารถเลือกใส่ได้ทุกตัวนะครับท่านผู้ชม หางไม่ดอกนะตัวนี้หางไม่ดอก เป็นจับฟาราบัตนะครับจับฟาราบัต น่าจะมีเชื้อไทยมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมไม่ใช่จับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเป็นเป็นน่าจะผ่าไทยมาแล้วนิดหนึ่งเพราะว่าดูที่ใบหูนะท่านผู้ชมใบหูจะมีออกมาไม่ไม่ดำสนิทนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นไทยจะเป็นไทยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนใหญ่ทั้งหมด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นจับนะครับ เป็นจับนะเป็นจับฟาราบัตมีไทยแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนกับจับเลือดร้อยแหละนะครับเพราะว่าน้ำนมดี นะครับ ขายลูกได้ในราคาแพง และที่สำคัญก็คือเชื่องสุดๆความเชื่อง แบบว่าเชื่องแบบโอ้โหจับลูบคลำได้นะ เล่นได้โดยที่ไม่จับ เชือกเขาเชือกสนสะพายก็ได้นะท่านผู้ชมไปลูบไปคลำเล่นได้นะเด็กก็เล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะครับไม่ขวิดไม่ชน เวลาอาบน้ำนี่นิ่งมากนะครับท่านผู้ชมนิ่งจริงๆนะรักมาก ถ้าไม่จำเป็นก็คงจะจะไม่ปล่อยออกไปนะครับ สมมุติว่าใครได้ไปนะลองเดี่ยวก็คงจะตามไปเอาลูกของเขาคืนนะ หรืออาจจะเอาตัวเขาคืนมานะครับแต่ว่าราคาก็ไม่รู้ว่าใครที่ซื้อไปแล้วมันจะอัพขึ้นสูงขนาดไหนนะครับ ไม่รู้ว่าจะกี่แสนในอนาคตต่อไปนะครับตัวนี้เชื่อง เชื่องมากๆเชื่องจริงๆครับ ที่เอามาเปิดให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังวันนี้อาจจะนานหน่อยนะครับอาจจะให้ดูรายละเอียดเยอะเพราะว่าเป็นควายที่รองเดี่ยวรักมากนะครับ รักมากๆจริงๆตัวนี้นะ อาบน้ำให้ทุกวันวันละสองรอบ นะ จับลูบคลำหอมแก้มกันอยู่นี่แหละนะ เขาเชื่องอ่ะเขาเชื่องแล้วน่ารักควายที่เชื่องแล้วน่ารักน่าเลี้ยงถ้าควายขวิดควายชนควายดื้อเขามันเอ่อดึงเชือกแข็งอะไรเงี้ยนะไม่ไม่น่าเลี้ยงแบบนั้นแต่อันนี้เชื่องดึงไปไหนก็ไปพาไปไหนก็ไปนะครับให้ยืนอยู่ไหนก็ยืน จับลูบคลำได้เล่นได้ ไม่ขวิดไม่ชนอาบน้ำนิ่งนะนิ่งกิ๊กเลยนะท่านผู้ชม อาบน้ำ เขาก็สวย หน้าตาก็ดีไม่มีตำหนิอะไรนะครับไม่มีตำหนิอะไรสักอย่างเดียวนะครับครบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใครซื้อไปเอาไปผสมไม่ติดเอาไปผสมอะไรยังไง ซื้อกลับคืนได้ครับท่านผู้ชมนะรับประกัน ตรวจรังไข่เรียบร้อย นะครับข้างหนึ่งสิบแปดข้างหนึ่งยี่สิบ ยี่สิบกว่าเซนนะครับก็ ปกติพร้อมที่จะผสมพันธุ์ได้เลยนะครับ ถ้าเอาไปผสมตัวได้ยิ่งดีนะ ถ้าผสมตัวนี้ก็ติดเร็วหน่อยนะครับแต่ว่าเขาก็จะเป็นสัตว์หลายวันหน่อยนะครับไม่เหมือนกับควายไทยควายไทยเป็นสัตว์อยู่ สามสี่ วันเขาก็โอ้นู่นแหละประมาณอาทิตย์นู่นแหละนะครับ ควายจับฟาราบัต ก็จะแตกต่างกันก็คือให้ลูกดีน้ำนมดีนะครับไม่มีอัตลักษณ์นะ ตาแต้มแก้มจ้ำไม่มีนะครับเขาเป็นจับ พอเป็นสายต่างมันก็ดำมืดอย่างเงี้ย แต่เขาก็เชื่องแล้วก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าเอาไปประกวดได้นะตัวนี้เอาประกวดเอาแม่พันธุ์สายต่างนี้ถ้ามีประกวดนี่น่าจะติดหนึ่งในสามได้นะครับเพราะว่าเขาเชื่องแล้วเขายืนเขาเดินดียืนดีเชื่องนะครับนี่ น่าจะมีนะท่านผู้ชมน่าจะมีการประกวดอยู่นะ บางจังหวัดก็มีสายต่างให้ประกวดอยู่อ่าเป็นตัวผู้เป็นตัวเมียนะท่านผู้ชมซื้อไปก็เอาไปประกวดได้นะครับได้รางวัลเลยครับตัวนี้รับประกันนะครับเอาโอเคครับฟังราคาเปิดนะครับเปิดไว้ แปดหมื่น กับ ห้าพัน รวมส่ง เป็นควายจับฟาราบัตตัวเมียสูงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เซนติเมตร ประกันตำหนิทุกอย่าง ประกันความเชื่องนะครับรับประกันทุกอย่าง โอเคครับ มีอยู่แค่ตัวเดียวนะครับวันนี้ลองเดี่ยวเอามาเปิดให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้ เลือกได้ซื้อหาควายสายต่างที่มีรูปร่างลักษณะครบถ้วนสมบูรณ์และที่สำคัญก็คือเชื่องด้วยนะครับ เชื่องจริงๆเอาโอเคครับวันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยแล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ